ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การนำเสนอครั้งใหม่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมทางทหารที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ SS Missile Amphibious Rig ยุทโธปกรณ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับทั้งการรบทางบกและการรบทางน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ หน่วยนี้ไม่เพียงแต่จะเน้นความแข็งแกร่งและพลังทำลายล้างของขีปนาวุธ แต่ยังรวมเอาศักยภาพในการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วบนพื้นที่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน การออกแบบของ SS Missile Amphibious Rig มุ่งเน้นไปที่การทำให้ระบบสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นบนบกที่ขรุขระเต็มไปด้วยโคลน หรือในสภาพน้ำลึกที่ยากต่อการเข้าถึง ตัวโครงสร้างภายนอกถูกเสริมด้วยเกราะป้องกันพิเศษ ซึ่งสามารถรับแรงกระแทกและแรงระเบิดในระดับสูง ช่วยให้หน่วยนี้สามารถอยู่ในสนามรบได้นานขึ้น และเพิ่มโอกาสในการปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ สิ่งที่โดดเด่นอีกประการคือระบบขีปนาวุธที่ติดตั้งอยู่ด้านบนของ Amphibious Rig โดยมีทั้งขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกล สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนบกและในทะเล ระบบการยิงใช้เทคโนโลยีควบคุมที่ทันสมัย ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยการรบกวนสัญญาณหรือสภาพอากาศที่เลวร้าย นอกจากความแม่นยำแล้วขีปนาวุธของ SS Missile Amphibious Rig ยังมีความเร็วสูงในระดับเหนือเสียง ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถนี้ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้กองทัพต่างๆ จับตามองและสนใจในศักยภาพของมัน ในส่วนขององค์การเคลื่อนที่ Amphibious Rig รุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่สามารถเปลี่ยนจากโหมดบนบกเป็นโหมดทางน้ำได้อย่างราบรื่น เครื่องยนต์กำลังสูงผสานกับระบบใบพัดน้ำที่ติดตั้งอยู่ด้านหลัง ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงแม้ในกระแสน้ำที่แรงหรือคลื่นสูง นักวิเคราะห์ด้านการทหารมองว่าความสามารถในการลุยน้ำของ SS Missile Amphibious Rig ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเพราะสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ยากจะเข้าถึงได้ เช่นการข้ามแม่น้ำการขึ้นฝั่งชายหาดหรือการปฏิบัติการในพื้นที่เกาะต่างๆ ที่ปกติแล้วอาจต้องใช้เรือรบหรือสะพานลอยชั่วคราว การผสมผสานระหว่างระบบอาวุธขีปนาวุธที่รุนแรงและความสามารถในการลุยน้ำทำให้ Amphibious Rig รุ่นนี้ได้รับฉายาว่า หน่วยรบสองสภาพแวดล้อม ที่สามารถสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อฝ่ายตรงข้ามได้ในทุกพื้นที่การรบ ระบบควบคุมและสื่อสารก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มีการเชื่อมต่อกับดาวเทียมและระบบ ยู เอ วี ทำให้สามารถรับข้อมูลการสอดแนมแบบเรียลไทม์และปรับแผนการยิงได้อย่างแม่นยำ การทำงานร่วมกับโดรนช่วยเพิ่มความเร็วในการตรวจจับเป้าหมายและลดความเสี่ยงขององค์การโจมตีผิดพลาด ยิ่งไปกว่านั้น Amphibious Rig ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวเองขั้นสูง เช่นระบบปล่อยควันพรางระบบต่อต้านจรวดนำวิถีและเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้หน่วยรบมีความปลอดภัยและยืดหยุ่นมากขึ้นเมื่ออยู่ในสนามรบจริง หากมองในแง่ยุทธศาสตร์การมี Amphibious Rig ที่ติดตั้งขีปนาวุธเช่นนี้ทำให้กองทัพสามารถขยายขอบเขตขององค์การโจมตีและการป้องกันไปยังพื้นที่ที่ไม่เคยเข้าถึงมาก่อน การปฏิบัติการทางน้ำไม่จำเป็นต้องรอการสนับสนุนจากกองเรือใหญ่ แต่สามารถเคลื่อนกำลังพลและอาวุธไปยังแนวหน้าด้วยตัวเองได้ กองทัพที่มี SS Missile Amphibious Rig อยู่ในครอบครองจึงสามารถสร้างแรงกดดันทั้งเชิงรุกและเชิงรับได้ในเวลาเดียวกัน